สัปดาห์นี้การเงินโดดเด่นเงินไหลมาเทมา สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสัปดาห์นี้จะพูดถึงท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การเงินในช่วงนี้เนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะครับ เงินไหลมาเทมา ดังเหมือนสายน้ำใหญ่ไหลผ่านเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะดีการลงทุนการงาน ที่ทำไปให้ผลกำไรนะครับหรือบางท่านเสี่ยงโชคลงทุนเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะครับ เงินเนี่ยเข้ามาในจังหวะนี้เข้ามามากนะครับเพราะฉะนั้นบริหารให้ดี จะต่อยอดอย่างไรคิดให้รอบคอบนะครับ ส่วนบางท่านอยากจะเสี่ยงโชค จังหวะนี้เป็นไปได้นะครับ เรื่องของการงานนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ท่านจะต้องเน้นใช้สื่อโซเชียลให้มากๆนะครับเพราะเป็นช่องทางเพิ่มรายได้ และก็เพิ่มช่องทางการมาซึ่งงานของตัวท่านเองด้วยนะครับเน้นเอาไว้เลย บางท่านติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศ อันนี้ เริ่มลุยแบบชนิดที่เรียกว่าเอาจริงเอาจังนะครับหรือบางท่านยังไม่ได้เริ่ม ต้องเริ่มได้แล้วนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ มองหาลู่ทางเอาไว้ จังหวะนี้ดีมากๆนะครับ ความรักนะครับ สำหรับคนมีคู่ ต้องชวนกันไปท่องเที่ยวนะครับ ไปเติม ความหวานให้แก่กันหรือ เติมความสุขให้แก่กันระหว่างการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องดี เติมใจให้กัน นะครับ คนโสด คนที่พูดคุยกันอยู่ในเวลานี้หรือ มองแล้วสนใจหรือชอบพอกันเนี่ย อันนี้อยากให้ พูดคุยกันคบหากันแบบเพื่อนกันไปก่อนนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเหมือนศึกษาดูใจกันไปก่อนใจเย็นๆนะครับ สุขภาพนะครับช่วงนี้ระวังความเครียดสะสม บางท่านไม่รู้ตัวนะครับ เราทำงานมากงานเยอะไม่ได้ผ่อนคลาย นะครับต้องหาจังหวะหาโอกาสผ่อนคลายลงนะครับ ถ้าไปเที่ยวหรือออกท่องเที่ยวบ้างเนี่ย ระมัดระวังการทานอาหารด้วยนะครับ อาจจะทำให้มีอาการของท้องเสียได้นะครับหรืออาหารเป็นพิษอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับหรือ อาจจะมีเรื่องของภาวะบางท่านนะครับมีภาวะของเรื่องของโรคลมนะครับสำหรับท่านที่มีอายุมากแล้วนะครับ ควรบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีและทาสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีรุ่นสมปรารถนา เพื่อให้การงานของคุณนั้น มั่นคงการเจรจาการงานนั้นราบรื่นสำเร็จไปได้ สมปรารถนา นะครับ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับชม มีความสุขความเจริญกันทุกท่านนะครับ